ถ้าเราจะบอกคุณว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมด คุณจะเชื่อหรือไม่ ช้าก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ เพราะท่ามกลางสังคมในปัจจุบันที่มีข้อมูลมากมายมหาศาล สิ่งที่คุณเห็นอาจจะเป็นข่าวปลอม ในระหว่างที่เรากำลังเดินหน้าพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันในทุกๆด้านนะครับ คุณอาจจะเคยได้รับข่าวปลอมหรือข่าวบิดเบือนเหล่านี้อยู่บ่อยครั้ง เชื่อเลยครับจนถึงตอนนี้หลายข่าว คุณอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นข่าวปลอมหรือข่าวจริงครับ เพราะเทคโนโลยีการสื่อสารในปัจจุบันทำให้การส่งต่อเผยแพร่ข่าวสารทำได้อย่างรวดเร็วเป็นวงกว้าง จนถึงขั้นระบุกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการเผยแพร่ข่าวสารนั้น โดยไม่ต้องสนใจว่าเนื้อหาข่าวสารนั้นจะจริงหรือเท็จ กว่าเราจะทราบข้อเท็จจริงนั้นก็อาจสายเกินไป จนส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ สุขภาพ วิถีชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะอาจสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยจึงได้ถูกจัดตั้งขึ้นมา เมื่อพบว่ามีผู้ไม่หวังดีเผยแพร่ข่าวปลอมผ่านสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นี้ ซึ่งทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและสับสน นายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้ทุกกระทรวงจัดตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประจำกระทรวง เพื่อช่วยกันตรวจสอบและสกัดกั้นข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของตนเอง และเร่งชี้แจงให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญในการรับมือกับข่าวปลอม คือประชาชนผู้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ต้องมีสติ มีวิจารณญาณในการเสพข่าวนะครับ ไม่หลงเชื่อแล้วแชร์อะไรง่ายๆ ซึ่งท่านสามารถตรวจสอบข่าวและแจ้งเบาะแสข่าวปลอมได้ตามช่องทางต่างๆ เหล่านี้ครับ
รู้จักครับ
ค่ะ รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จักดีเลยครับ
เพื่อนส่งมาให้ใน Facebook อะครับ ช่วงนั้นมันมีข่าวเกี่ยวกับพวก call center อะไรพวกเนี้ยครับ
ทาง Facebook ค่ะ เข้าไปดูว่าแบบว่าเช็คข่าวปลอมอะค่ะ เวลาเจอจากยายส่งไลน์มาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเข้าไปเช็คดูอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็น Facebook แล้วก็เว็บไซต์ค่ะที่เคยเข้าไปดู
จะมี LINE ที่เป็นช่องทางหลักๆก็จะมี LINE Official Account ครับมี Facebook มีเว็บไซต์ มี TikTok ครับ แล้วก็มี IG
รู้จักผ่าน Facebook ครับ ส่วนมากก็จะพอมีปัญหาอะไรก็จะเข้าไปหาใน Facebook ครับ สามารถช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาเราได้ข่าวมาอย่างเงี้ยครับบางทีเราไม่ชัวร์ว่าข่าวนี้จริงหรือปลอมเนี่ยก็สามารถไปตรวจสอบในศูนย์ต่อ เว็บไซต์หรือ Facebook ของต่อต้านข่าวปลอมได้
อ๋อก็ทำให้เรารู้เท่าทันมิจฉาชีพอะครับแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้คนกลุ่มนี้ครับ
คือช่วงนั้นมีข่าวแบบว่าโอนเงินผิดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอกับตัวก็เลยเข้าไปลองเข้าไปเช็คดูว่า มันถูกต้องไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็อ๋อเป็นแบบไม่ถูกก็เลยแบบโอเคค่ะ ก็เว็บช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ก็คือเหมือนมีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือด้วย แล้วก็เอาไปทำวิจัยได้แบบเป็นข้อมูลที่ดีเลยค่ะ
เว็บไซต์ก็จะเข้าไปค้นพวกข่าวปลอมต่างๆข้อมูลนี้มันเป็น fact ไหมหรือว่าข้อมูลนี้มันเป็น fake อะไรอย่างเงี้ยครับ
จำเป็นครับ
จำเป็นค่ะ
จำเป็นนะคะ
จะเป็นมากเลยนะครับ
เพราะว่าในยุคนี้เราก็จะได้รับข่าวสารเยอะมากนะครับเราก็จะไม่ชัวร์ว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยก็จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในข่าวด้วยครับประมาณนี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกข่าวปลอมหรือว่ามิจฉาชีพค่อนข้างเยอะเลยครับทำให้เราใช้ชีวิตได้ลำบากแล้วก็ เราจะได้ป้องกันตัวได้ถูกด้วยครับ
คือสมัยนี้แบบว่ามิจฉาชีพเยอะอะค่ะ ก็เราก็ต้องเข้าไปเช็คข่าวว่าจริงเท็จยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าในสมัยนี้ก็มีข่าวปลอมออกมาเยอะ มี fake news เยอะมากทั้งคือเหมือนเราเอาไปแนะนำพ่อกับแม่ด้วยค่ะ
เพราะว่า ทุกวันนี้มีภัยสังคมที่เป็นภัยไซเบอร์รอบตัวเลยครับก็มันก็จะช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้น แบบว่าช่วยเรารับรู้ว่าอันไหนข่าวจริงอันไหนข่าวปลอมแล้วก็สามารถส่งต่อให้กับผู้ใหญ่หรือว่าแบบคนที่เขาเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีได้ครับ
การจัดการกับปัญหาเรื่องการหลอกลวงออนไลน์ หรือการสร้างข่าวลวงเนี่ยมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องทราบว่ามันมีเรื่องต่างๆเหล่านั้นอยู่นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในเรื่องระบบออนไลน์เนี่ยมันจริงหรือไม่จริง ในโลกออนไลน์เนี่ย สิ่งที่เราพยายามจะมองอยู่ก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันมี เรื่องราวใดๆที่ทำให้ประชาชน หลงเชื่อแล้วคลาดเคลื่อนนะครับหรือมีการหลอกลวงในโลกออนไลน์ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมีหน้าที่ที่จะต้องคอยดูแล เราพยายามจะกระตุ้นให้ ทั้งหน่วยราชการแล้วก็คนทั่วๆไปเนี่ยเห็นว่าความเดือดร้อนของคนอื่นเป็นความเดือดร้อนที่เราควรจะแก้ไขเพราะฉะนั้นการที่มีใครก็ตามเห็นข่าวที่ไม่ถูกต้องมีการหลอกลวงในเรื่องออนไลน์แล้วแจ้งมาที่เราเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีที่สุด งานในด้านดิจิทัลมันเป็นงานที่หนัก ฉะนั้นเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็อาจจะต้องอดทนนะครับ แต่ก็ได้ทราบว่าได้มีการทุ่มเทในการทำงาน ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความพร้อมเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถทำงานให้เป็นประโยชน์กับประชาชนได้ดีขึ้นครับ
ในยุคสมัยใหม่หรือว่าเวลามันมีเรื่องที่มันใหม่ๆหรือเรื่องที่หนักหนาที่เราไม่เคยเรียนรู้เนี่ยเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องพยายามในการที่จะปรับตัวเนาะเพราะว่าการพัฒนาเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นได้เป็นคนที่เก่งขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้นได้นะครับยังไงก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็ทุกๆท่านที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันครับขอบคุณครับ